นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องราชสีห์จอมหื่นตอนที่สิบเอ็ด วันนั้นทั้งวันปีเตอร์สันไม่อนุญาตให้เธอไปหาเครื่องดื่มเอง เดือดร้อนนภาต้องคอยหามาให้ เธอนั่งสบายๆทำงานของเธออยู่ในห้องนอนของเขา เพราะเขามีแขกมาขอพบหลายราย สาวน้อยนั่งนั่งนอนนอนจนเบื่อ อาหารก็ถูกส่งเข้ามากินกันง่ายๆ เธอหยิบนามบัตรออกมามองอย่างเซ็งจัด ก่อนจะโยนทิ้งเอาไว้แถวนั้น แต่ยังอุตส่าห์ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ มารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่เหมือนมีอะไรบางอย่างมารบกวนการนอนของเธอ สิ่งรบกวนนั้นเกิดขึ้นบริเวณหูกับแก้ม ยกมือปัดด้วยความรำคาญใจ ปรากฏว่ามือของเธอตบแปะเข้ากับจมูกครึ่งปากครึ่งของเจ้าของห้อง อืม เธอร้องออกมาทันทีที่ถูกเขาพลิกตัวหงายขึ้นจากการคว่ำหน้า คนขี้เกียจนึกว่าอ่านหนังสือมาแอบหลับซะได้ เธอยกมือขยี้ตาอย่างไม่ห่วงสวย ทำเสียงงึมงำอย่างคนงัวเงีย ยิ่งทำให้ปีเตอร์สันยิ้มออกมาอย่างนึกหมั่นเขี้ยว แก้มนวลแดงเรื่อเพราะเจ้าตัวนอนทับแก้ม มันทำให้ราชสีห์ร้อนรุ่ม จากที่เคยแค่อยากแกล้ง แต่ตอนนี้อยากจะหื่นใส่คนขี้เศร้า มือจึงปลดกระดุมเสื้อหนึ่งเม็ด เห็นเนินขาวๆก็กดลงจูบซะอย่างนั้น ทำเอาร่างบางถึงกับผวาเฮือก เมื่อไหร่จะยอมฉันสักที พูดแล้วบดเบียดร่างกายเข้าหาให้เธอรู้ว่าปีเตอร์น้อยๆกำลังแข็งขันได้ที่ สาวน้อยถึงกับตื่นเต็มตา เมื่อรู้ว่าอีตาราชสีห์จอมหื่นนี่กำลังใกล้จุดจะแตกดับเต็มที เธอจิกผมของเขาที่ยังสาละวนอยู่กับร่างกายของเธอ ไม่เอา ลุกออกไปนะ เจอแรงจิกแบบเจ็บๆ ถึงกับไปไม่เป็น เขารู้อยู่หรอกว่าต้องห้ามใจ แต่แทบจะห้ามไม่ไหวอยู่แล้ว ของดีๆอยู่ตรงหน้าได้แต่แทะได้แต่เล็ม สาวน้อยช่างหวงเนื้อหวงตัวเสียเหลือเกิน เขายกมือเธอออกจากศีรษะมาวางที่อกของเขา ก่อนจะก้มลงจูบปากจิ้มลิ้มสีชมพูอ่อนที่กำลังเม้มแน่น ถ้าจูบเธอคงยอม แล้วก็เป็นจริงอย่างที่คาด เขาทำอะไรอะไรก็ได้เพราะพอได้จูบหนักๆเข้า เขาก็สามารถลูบไล้ร่างกายที่ระทดระทวยราวกับขี้ผึ้งลนไฟไปได้ อืม เสียงครางเล็ดลอดออกมาเมื่อเขาวัดไซส์คับบีอย่างย่ามใจ ประทุษร้ายเธอจนร่างกายของเธออ่อนยวบ บิดเกร็งสลับกัน สาวน้อยเผลอยกขาเรียวตวัด ลุกไล่ลิ้นร้อนตามประสาคนไม่เจนเชิง เซ็กซี่ไปเพนท์เฮาส์กับฉันนะ เขากระซิบขอร้อง มันทำให้เธอรู้สึกตัว เขาลงทุนทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตคือ การขอร้องผู้หญิงให้ยอมใจอ่อนนอนกับเขา ทว่าเธอยังหวาดหวั่น นะ มิเอา โธ่ ฉันอยากได้เธอจนจะเป็นบ้า ฉันไม่ใช่ฤาษีนะจะได้จำศีล ทนอดอยากปากแห้งอยู่ได้ ทั้งที่เธอก็ช่างล่อตาล่อใจอยู่อย่างนี้ ไม่พูดเปล่า นิ้วร้อนๆยังวิสาสะมุดเข้าใต้ร่มผ้าจนเธอผวาเฮือก เขากล้าบ้าบิ่นสำรวจความสาวที่กำลังพรั่งพร้อม ไอ้ เตรียมจะด่าเขา พร้อมจะหนีเขาก็รีบกดร่างของเธอเอาไว้ และจูบคำที่เตรียมจะทำร้ายเขาให้เจ็บหู ราชสีห์กดปลายนิ้วสัมผัสแผ่วๆ เรียกคะแนน เธอทุบเขา ยกมืออีกข้างจิกมือของเขาที่ละลาบละล้วง สาวน้อยเกือบเคลิ้มแล้ว แต่ยังกลัว อย่า มิเอา ปากห้ามเสียงเบา แต่ร่างกายบิดเด้าเหมือนจะชอบ ปากกับใจไม่ตรงกัน จะหวงทำไมนักหนา ยังไงฉันก็รับผิดชอบเธออยู่แล้วนะ เซ็กซี่ ไม่ ไม่ เธอดิ้นอย่างลนลาน และคราวนี้เขาก็ต้องยอมปล่อยเธอไป ไม่อย่างนั้นเขาจะปล่อยเธอไม่ได้อีกแล้ว สายตาคมกริบ มองเธอที่ลงจากเตียงไปนั่งกอดเข่า หน้าแดงๆ ก้มลงซุกอยู่ที่เข่าของเธอ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาบุกรุกเธอถึงขนาดนี้ แถมยังลงทุนขอร้อง เขาหายใจเข้าลึก พยายามทำใจให้ความแน่นตึงคลายตัว มันพร้อมรุกด้วยความต้องการ เธอนี่ทำให้ฉันหื่นได้ตลอดเวลา ฉันจะทำยังไงกับเธอดีฮะ อีจอมหวง ไปสวดมนต์ซะ ตาแก่จอมหื่น เขาอ้าปากค้าง ลุกขึ้นเตรียมจะตะครุบคนปากร้ายที่ว่าเขาแก่ ทั้งที่เขาเพิ่งผ่านสามสิบมาไม่กี่ปี เธอตายแน่ กรี๊ด ญาดารีบวิ่งหนีออกไปทันที เสียงกรี๊ดทำให้ดอมและแจ็คที่นั่งอยู่หน้าห้องรีบเปิดประตูเข้ามา ทันเห็นเจ้านายแบกร่างอวบขึ้นบ่า แล้วพวกเขาก็หน้าเข้มขึ้นมาหนึ่งเฉด เข้ามาทำไมวะ เอ่อ ดอมหาลิ้นไม่เจอ ขอโทษครับนาย แจ็คเป็นคนรีบพูดขึ้นมา ก่อนจะรีบพากันถอยออกไปและยิ้มให้กันตามประสา เสียงกรีดร้องยังดังอย่างต่อเนื่อง เพราะยาดาถูกตีก้นไปสองเพีย เธอทุบเขาและสบถว่าเขายังไม่ยอมแพ้ พวกเขาไม่เคยได้ยินเสียงเจ้านายของเขาหัวเราะกับใครมาก่อน ยิ่งกำลังอยู่ในภาวะตึงเครียดแบบนี้ ยิ่งไม่เคยเลย ต้องยอมรับว่า ยาดาสาวน้อยหน้าใสคนนี้มาเปลี่ยนใจเจ้านายของเขา จนกลายเป็นคนละคน หลังจากนั้นศศิก็รับงานให้เธอน้อยลง ยาดาต้องเตรียมตัวสอบ มีคนจำเธอได้บางส่วนก็มาขอถ่ายรูป จนพรชิตาเพื่อนรักชักจะหมั่นไส้ แต่ก็ยังคบหากันเป็นเพื่อนรักต่อไป เพราะไม่เคยทิ้งกันไปไหน ทั้งคู่มีแพลนจะเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันเพิ่มเติม และกะว่าจะทำงานไปด้วยเรียนโทไปด้วย หลังสอบเสร็จ ยาดาได้รับงานชิ้นใหญ่ เป็นงานโชว์ตัวคู่กับเครื่องสำอางตัวเดิมของวิศรุต คราวนี้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ครีมบำรุงผิวหน้าและผิวกาย เพราะเจ้าของแบรนด์ติดใจ เนื่องจากยอดขายอายไลเนอร์พุ่งกระฉูด มียอดการสั่งซื้อขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง นำหน้าแบรนด์ดังยี่ห้ออื่นๆ ยาดาเซ็นสัญญาและรับเช็คหลักแสนเป็นครั้งแรก หลังจากเซ็นสัญญาแล้ว เจ้าของแบรนด์หน้าละอ่อนยังพาเธอไปเลี้ยงฉลอง โดยมีศศิไปด้วย เพื่อไม่ให้เกิดข้อครหา วิศรุตยอมรับอย่างไม่ปิดบังว่าเขานั้นชอบเธอ แม้เธอจะวางตัวดี และไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าเธอมีคนของเธออยู่แล้ว แต่เขาก็ยังคงรออย่างใจเย็น เพราะชอบความสดใสตามวัยสาว ที่เหมือนไม่ได้ผ่านราคีคาวอะไร อย่างที่ใครเข้าใจว่าเธอคงผ่านศึกรักบนเตียงมาอย่างช่ำชอง ทั้งที่อันที่จริงนี่ก็ผ่านมาเกือบสี่เดือนแล้ว ที่ปีเตอร์สันได้แต่หาเศษหาเลยกับเธอเพียงเท่านั้น เหมือนกับผู้ชายทุกคนที่ทำได้แค่มองเธอเพียงเท่านั้น เพราะเธอไม่ยอมใครง่ายๆ และต่อให้เขาอยากทำให้เธอเปลี่ยนใจ ยอมเปิดใจให้เขาบ้าง เธอก็ขอรับไว้แค่งานเพียงเท่านั้น เพราะใจลึกๆของเธอก็มีแค่ราชสีห์จอมหื่นของเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น จนแม้แต่วิศรุตเองก็จนใจ เพราะไม่ว่ายังไงสาวหน้าใสคนนี้ก็ยังคงปฏิเสธเขาอยู่ดี จบแล้วนะคะ ราชสีห์จอมหื่นนะ ตอนที่ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน เพลย์ลิสต์ของช่องนะคะ เนาะ กดวงกลมนะ วงกลมช่องของตานะคะ สีเหลืองดอกคูณนะเนาะ แล้วก็กดเข้าไปก็จะไปเจอหน้าแรกวิดีโอ playlist อะไรเงี้ย เราไปเจอคำว่า playlist นะคะ ก็จะรู้ว่านี่แหละ หานิยายในนั้นได้เลยค่ะ ฟังฟรีทั้งหมดนะคะ ชอบเรื่องไหนก็ฟังเลยแค่ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาบ้างเนาะ ตาจะได้มีรายได้นะคะ แล้วก็มีแรงใจที่จะเขียนนิยายต่อไปเนาะ รักนะคะ บุญรักษาฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ